ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่2 เซียน รถเกวียนได้แล่นไปตามถนน ร่างของหวังหลินกระแทกขึ้นลงตลอดเวลา เขากุมมือแล้วคิดถึงความหวังของพ่อแม่ ตอนนี้เขาได้ออกจากหมู่บ้านที่เขาอยู่มาถึง 15 ปี เป้าหมายของการเดินทางอยู่ห่างไปอีกไกล หวังหลินได้นอนหลับอย่างสงบ จนกระทั่งเขาถูกปลุกอย่างอ่อนโยน เมื่อลืมตาขึ้น ก็พบอาสี่ที่ยิ้มให้ แล้วมองลงมาอย่างเอ็นดู จากบ้านมาครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง หวังหลินพบว่ารถม้าได้หยุดลงแล้ว ข้าไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้น ตอนนี้ข้ากังวลว่าพวกเซียนจะรับข้าเข้าโรงเรียนเหิงยั่วหรือไม่ อาสี่หัวเราะและตบบ่าของไท่จูพร้อมพูดขึ้น เอาน่า อย่ากังวลนักเลย นี่คือบ้านของอาเอง ลงมานอนหลับข้างล่างเถอะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปต่อ หลังจากลงรถแล้ว หวังหลินพบว่าตัวเองอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง เขาเดินไปในบ้านพร้อมอาสี่ เมื่อนอนบนเตียง หวังหลินรู้สึกนอนไม่หลับ ทั้งยังคิดถึงหมู่บ้าน คิดถึงครอบครัว และกังวลในใจเกี่ยวกับการสอบเป็นเซียน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว หวังหลินไม่ได้นอนทั้งคืน แต่มีจิตใจเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาได้ตามอาสี่ของเขาไป บ้านตระกูลหวัง เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ อาสี่ของเขาเดินอยู่ข้างๆ พร้อมพูดว่า ไท่จู เจ้าต้องพยายามให้มาก อย่าปล่อยให้ลูกพี่ลูกน้องเจ้ามีโอกาสแกล้งเจ้าล่ะ หวังหลินถึงแม้ว่าจะกังวลแต่ก็ตอบรับคำพูดของอา จากนั้นอาสี่ก็พาเขาเข้ามาที่กลางบ้าน เขาได้พบกับลุงคนหนึ่ง พูดออกมาว่า ไท่จู อีกไม่นานท่านเซียนจะมา แล้วอย่าสร้างปัญหาล่ะ ทำตัวดีๆเหมือนพี่ของแก หวังโจ เขาพูดอย่างใส่อารมณ์ หวังหลิน ไท่จูยังคงเงียบและมองไปรอบๆ สังเกตเห็นหวังโจวและเด็กผู้ชายหน้าตาเฉลียวฉลาดผิวคล้ำยืนอยู่ข้างๆ เด็กคนนั้นเห็นไท่จูมองมา นายนั้นหรือลูกของลุงสอง ข้าชื่อหวังฮ่าว หวังหลินได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้วพยักหน้าทำให้ชายแก่ไม่พอใจเล็กน้อย ที่ไท่จูไม่สนใจคำพูดของเขา และกำลังเริ่มบ่น ทันใดนั้นท้องฟ้าก็แยกออก ดาบที่ราวกับสร้างจากแสงสว่าง ได้ผ่าลงมาส่งเสียงกึกก้องเสมือนฟ้าผ่า หลังจากแสงจางลง ชายหนุ่มชุดสีขาวยืนอยู่อย่างสง่างาม ดวงตาเขาสดใสและเฉียบคม เขาได้มองไปที่เด็กทั้งสามโดยเฉพาะเด็กผิวคล้ำที่มีของอยู่ในกระเป๋าเสื้อ จากนั้นเขาก็ถามด้วยเสียงเยียบเย็น เด็กพวกนี้จากตระกูลหวัง คนนี้ใช่เซียนอย่างนั้นหรือ เด็กๆต่างมองชายหนุ่มชุดขาวด้วยหัวใจที่เต้นแรง พวกเขาตะลึงไปพักหนึ่งและแสดงความเคารพชายหนุ่ม แต่อย่างไรก็ตาม หวังโจไม่ค่อยให้ความสนใจ และถอนหายใจออกมา พ่อของหวังโจได้เดินออกมาและกล่าวขึ้นว่า นี่คือเด็กที่ถูกเลือก3คนจากตระกูลหวังขอรับ ชายหนุ่มพยักหน้าเล็กน้อย คนไหนคือหวังโจ ชายแก่ยิ้มและรีบดึงตัวหวังโจออกมาแนะนำ ท่านเซียน นี่คือลูกข้าหวังโจ ชายหนุ่มมองไปที่หวังโจและพยักหน้า หวังโจมีความสามารถมากทีเดียว เหมาะสมกับเส้นทางการเป็นเซียน ไม่แปลกเลยที่อาจารย์จะชื่นชอบเขา หวังโจมองไท่จูอย่างหยิ่งยโสและพูดว่า เป็นธรรมดา คนที่จะเป็นเซียนได้ต้องมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ชายหนุ่มชุดขาวได้ยินดังนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นก็ยิ้มให้และคลายแขนเสื้อออก พาเด็กสามคนบินไปกับสายรุ้ง อาสี่มองไปบนท้องฟ้ากล่าวว่า ไท่จู อาเชื่อว่าหลานทำได้ หวังหลินรู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาลงและมีลมแรงปะทะใบหน้าของเขา หวังหลินพบว่าตัวเองถูกหนีบอยู่ที่รักแร้ของชายชุดขาวที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วขณะที่ผ่านท้องฟ้าไปจนหมู่บ้านเล็กลงเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขารู้สึกแสบตาและน้ำตาคลอเบ้า ชายชุดขาวเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้น ถ้าพวกนายสามคนไม่อยากตาบอดก็ปิดตาซะ หวังหลินได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจรีบปิดตาลงแล้วไม่กล้าลืมขึ้นอีก ในใจเขาต้องการที่จะเป็นเซียนอย่างแท้จริง ในเวลาไม่นานนัก ชายชุดขาวก็ช้าลงและลงจอด ปล่อยเด็กทั้งสามลงกับพื้น หลังจากที่หวังหลินลุกขึ้น เขาก็ได้พบกับภาพที่ราวกับเห็นสวรรค์ก็มิปาน ภูเขาดอกไม้ แม่น้ำ เป็นทิวทัศน์ที่แสนงดงาม เบื้องหน้าเขามีภูเขาสูงปกคลุมด้วยก้อนเมฆ และเต็มไปด้วยสรรพเสียงของสัตว์นานาชนิด ราวกับนี่เป็นเพียงภาพวาด หวังหลินรู้สึกดื่มด่ำไปกับภาพที่สวยงามเหล่านั้น ของโลกใหม่แห่งนี้ เขามองขึ้นไปบนยอดเขา เห็นอาคารใหญ่มีสายรุ้งพาดผ่าน ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่และลึกลับ ด้านข้างอาคารมีทางหินสีเงินเชื่อมไปยังยอดเขาต่างๆ บรรยากาศรอบๆโรงเรียนเหิงยั่วนั้นมหัศจรรย์ เหิงยั่วเป็นโรงเรียนโบราณ และเต็มไปด้วยนักเรียนที่มีความสามารถเป็นเวลากว่า500 ปีมาแล้ว ครั้งหนึ่งเคยมีอิทธิพลขนาดควบคุมโลกได้ทั้งใบและเต็มไปด้วยสาขาต่างๆ แต่มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นทำให้ถูกบีบอยู่แต่ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เหิงยั่วยังเป็นโรงเรียนที่ทุกคนยากจะเข้าใจ และมีเนื้อที่กว้างขวางหลายพันไมล์ น้องเซียง สามคนนี้คือคนจากตระกูลหวังใช่ไหม ชายวัยกลางคนซึ่งแต่งกายชุดดำลอยลงมา ชายหนุ่มชุดขาวแสดงความเคารพก่อนจะกล่าวขึ้น ใช่ครับ ชายวัยกลางคนได้แต่มองไปที่พวกเขาทั้งสาม โดยเฉพาะหวังโจว อาจารย์รู้ว่าการฝึกของเจ้าอยู่ในช่วงสำคัญ ไปฝึกฝนต่อเถอะ เดี๋ยวข้าจะทดสอบพวกนี้เอง ชายหนุ่มชุดขาวรับทราบแล้วเดินจากไป หวังหลินจ้องมองอย่างตื่นเต้น และรู้สึกว่ามีคนสะกิดเขา หวังห้าวนั่นเอง นี่คือพวกเซียนสินะ เจ๋งเป็นบ้า อยากให้พวกเขาเลือกข้าไวๆจัง เขาพูดพร้อมแตะวัตถุในกระเป๋าเสื้อเบาๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่2 ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ